สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฤดูกาลสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพวกทีมใหญ่เขาอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกัน ส่วนใหญ่เนี่ยผลงานน่าพอใจนะครับ เป็นสัญญาณบอกให้รู้เลยว่า ทุกทีมพร้อมลุย อาจจะมีนักเตะบางคนที่สภาพยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้อุ่นเครื่องสองนัดในวันเดียว เตะสองนัดในวันเดียวกันนะครับ ช่วงเที่ยงครึ่งที่อังกฤษเนี่ยเจอกับเซบียา จากนั้นช่วงเย็นนะครับพบกับลาสพาลมัสทีมสเปนทั้งคู่ เตะที่แอนฟิลด์ทั้งสองเกมนะครับ นัดที่สองกับลาสพาลมัสเนี่ยเล่นสนามปิดไม่มีคนดูไอ้นัดสองนี่มันก็เหมือนกับการซ้อมเรียกความฟิตอะนะ เกมแรกกับเซบียาอาร์เนอร์สล็อตคุมลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกนะครับ เดอะค็อปเข้ามาเป็นกำลังใจให้เกือบ หกหมื่น คนนะ สิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมเจอเซบียานะครับ อันนี้เป็นชุดใหญ่ล้วนๆเลย ประตูมีอาริซงนะครับ กองหลังใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คอสตัสซิมิคัส มีฟันไดนะครับ มีจาเรลควอนซากองกลางมีอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ครับ โดมินิกโซบอสไลและไรอันกราเวนแบก ส่วนกองหน้า สาม คนนะครับ โมซาลาดิโอโกโชตาและลุยส์ดิอาสนะ อาร์เนอร์สล็อตช่วงที่ยืนฟังเพลง You Never Walk Alone เนี่ย ก็ยิ้มแบบเขินๆนะครับ แฮปปี้แต่ไม่ได้แสดงออกมากนะ ยังเก็บอาการอยู่นะครับ <laughs> โอเค เกมนี้สล็อตทดลองจับไรอันกราเวนแบกเล่นกลางรับ สวมบทหมายเลขหก ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ไม่ค่อยดีหรอกนะ ดูแล้วก็เห็นชัดเลยว่าเขาไม่ใช่ตัวรับธรรมชาตินะ ก็พอเล่นๆไปนะครับเราชมครับ แต่ถ้าถึงเวลาแข่งจริงเนี่ย ไม่โอนะครับกราเวนแบกไม่โอสำหรับเกมรับนะ เริ่มขึ้นมาเกมสูสีครับ นาทีที่ สิบสี่ เซเบียน่าจะได้ก่อนนะครับจาเรควอนซ่านี่จับบอลยาวเกินไป โดนสตานิสมูซัมโบแย่งไปได้นะครับ มูซัมโบนี่หลุดเดี่ยว แต่ซัดตูมข้ามคานนะครับ นะ ทิ้งของไปแบบน่าเสียดายนะครับ ผ่าน ยี่สิบ นาทีลิเวอร์พูลเริ่มคุมเกมได้นะครับ แล้วก็พับสนามบุก นาที ยี่สิบสี่ กราเวนแบกแย่งบอลสวยนะครับ แล้วเปิดให้หลุยส์ดิอาสลากไปซัดข้ามคานนะ ลิเวอร์พูลมาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ สามสิบ นะครับ จากลูกที่เทรนต์เนี่ย โยนให้ดิโอโกโชตาวอลเล่อีซ้ายตามน้ำนะครับตุ้มโอ้โหเสียบตะข่ายสุดสวยเลย ยิงแบบไม่ต้องจับเลยนะครับท่านผู้ชมครับง้างเท้าวอลเล่ปั้ง ประตูหมดสิทธิ์จริงๆนะลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หลังจากนั้นอีก เก้า นาทีหงได้ประตูที่สอง คราวนี้เป็น direct football เลย อาริซงเนี่ยเตะเปิดเกมนะครับ แล้วโชต้าเอาลง เอาบอลลงนะครับ จากนั้นไหลให้หลุยส์ดิอาสเลี้ยงเข้าไปยิงอย่างเฉียบขาดนะ สองศูนย์ นะครับดิอาสเลี้ยงตัดจากซ้ายเข้ามายิงปั้ง สวยคล้ายๆลูกแรกเลยนะครับมุมเดียวกันนะ ช่วงทดเวลาก่อนจบครึ่งแรกนะครับนาที สี่สิบห้าบวกหนึ่งหลุยส์ดิอาซพังประตูที่สามนะครับลูกนี้โชต้าเนี่ย จ่ายให้กับโดมินิกซูบอสไลทะลุขึ้นทางขวา แล้วเปิดให้ดิอาซ เข้าฮอสโล่งๆเลยนะครับยิงจ่อๆนะ ครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำเซบีย่า สามศูนย์ ครึ่งหลังหงยังโอเคนะครับเทรนต์เปิดลูกยาวสวยๆหลายครั้งเลยนะครับแต่ว่าแดนกลางเนี่ย มันยังไม่ลงตัวนะครับกลางยังไม่ลงตัวนะแม็คคาลิสเตอร์ยังไม่ฟิต นะครับยังไม่ฟิตบทบาทค่อนข้างน้อยเลยเมื่อวานเนี่ยนะครับส่วนกราเวนแบร์ก็อย่างที่บอกก็คือ มันไม่ใช่กลางรับ นะ จ่ายบอลดีสุดยังคงเป็นเทรนต์นะครับ โอเคนาทีที่หกสิบหกเซบีย่ามาตีไข่แตกครับไล่เป็น สามหนึ่ง จากเครัตเปเก้นะครับปั่นไซด์เข้าไปสวยงามนะ แต่นาทีเดียวครับนาทีเดียวเท่านั้นนะลิเวอร์พูลมาได้ประตูที่สี่ ตัวสำรองนะครับเทรไนโอนี่เนี่ยลงมาแทนหลุยส์ดิอาซวอลเล่เต็มเท้าเข้าไปเลยนะ เป็นลูกยิงที่เด็ดขาดของเทรไนโอนี่นะครับลิเวอร์พูลเอาชนะเซบีย่าไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ช่วงท้ายเกมก็ทยอยเปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับ นาทีแปดสิบเก้าลิเวอร์พูลน่าจะได้ลูกห้าด้วยนะโมซาร่ายิงไซส์สวยเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ประตูออยันไนลันพุ่งปัดปลายมือออกไปนะ จบเกม สี่หนึ่ง นะครับลิเวอร์พูลชนะสวยงามนะ เกมนี้โมซาร่าดิโอโกโชตาซูบอสไลเจโรคอนซารวมทั้งคอสตาซิมิคัส ได้เล่นครบเก้าสิบนาทีนะครับแสดงว่าร่างกายอยู่ตัวแล้วนะ โอเคส่วนนัดที่สองที่เตะแบบสนามปิดกับลาสพาลมัส ลิเวอร์พูลเปลี่ยนยกชุดนะครับสิบเอ็ดตัวจริงก็จะมีประตูควีวินเกเลเฮอร์ กองหลังคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับแอนดี้โรเบิร์ตสันร็อบโบความฟิตยังไม่ค่อยดีนักก็เลยต้องมาเล่นแบบไอ้เกมปิดสนามแข่งเนี่ยนะครับเรียกความฟิตนะ มีบูโคนาเต้กับนัทฟิลิปส์ยืนเซนเตอร์นะครับกองกลางใช้วาตารุเอนโดแล้วก็มีเคอร์ติสโจนส์กับฮาวิเอลเลียตแนวรุกเบนโดกดาวินนูนเยสและโคดี้กักโปนะครับ เกมกับลาสพามัสลิเวอร์พูลก็ยังบุกได้ดี ครึ่งแรกโคดี้กักโปมีโอกาสยิงโล่งๆนะครับแต่เข้ามือประตูดาวินนูนเยสน้องนุ่นยิงจ่อๆเข้าไปลูกหนึ่งแต่ล้ำหน้าซะก่อนไม่ได้ประตูนะครับ ลาสพามัสก็โต้น่ากลัวนะครับลูกเปิดเข้ากลางจากขวาลูกหนึ่งแอนดี้โรเบอร์สันมงสกัดชนคานตัวเอง ครึ่งหลังเบนโดกกลับตัวซัดเต็มๆชนเสาไกลนะครับเกือบได้นะแต่เกมรับมีหลุดนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเกมรับยังรั่วนิดหน่อยนะช่วงท้ายลาสพามัสน่าได้นะครับอีบันกิล อีบันกิลได้ยืนยิงแบบโล่งๆไม่ได้มีใครประกบเลยนะครับ แต่มันเตะไม่โดน แปรวืดเฉยเลยลิเวอร์พูลรอดตัวไปนะครับจบเกมเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับลิเวอร์พูลกับลาสพามัสนะ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ย พูดหลังเกมนะครับ บอกว่าพอใจความฟิตลูกทีม ถึงจะยังไม่ถึงจุดที่เขาอยากเห็นก็ตามนะครับ นักเตะอย่างฟานไดกับอีกหลายคนเนี่ยยังเล่นได้แค่ หกสิบเจ็ดสิบ นาทีเอง ทั้งทั้งที่ควรจะอยู่จนครบ เก้าสิบ นาที แต่ก็เข้าใจได้เพราะนักเตะมันต้องไป holiday นะครับ ต้องไปพักผ่อน หลังจากยูโรเนี่ยนะครับ สองนัดที่อุ่นวันนี้เขาได้เห็นอะไรดีๆหลายเรื่อง แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องปรับนะครับ สล็อตบอกว่าลิเวอร์พูลยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ แต่ถึงยังห่างก็ยังยิงเซบีย่าได้ถึง สี่ ลูก ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ นัดเปิดฤดูกาลลิเวอร์พูลจะบุกเยือนอิปสวิชทีมม้าขาวนะครับเป็นคู่แรกของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ แข่ง หกโมงครึ่งเวลาเมืองไทย ส่วนทีมใหญ่ที่เหลือครับอาร์เซนอล Manchestercity แมนยู เชลซี ลงอุ่นนัดสุดท้ายช่วงสุดสัปดาห์ ก็ทำได้ดีพอๆกันนะครับ อาร์เซนอล ทีมปืนใหญ่เนี่ยเมื่อคืนนี้เอาชนะลียงของฝรั่งเศส สองศูนย์ นะครับ ได้แชมป์เอมิเรตส์คัพบอลอุ่นเครื่องประจำปีในบ้านตัวเอง เล่นทุกปีนะครับเอมิเรตส์คัพเนี่ย ปืนใหญ่ได้ สอง ประตูจากลูกเตะมุมนะครับ วิลเลียมซาลิบาหม่งขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ เก้า ส่วนลูก สอง กาเบรียลนะครับ โขกลูกเตะมุมเหมือนเดิมนาที ยี่สิบเจ็ด ได้ สอง ประตูจากคู่เซนเตอร์นะครับ แสดงว่าลูก set piece อาร์เซนอลยังทีเด็ดเหมือนเดิมนะ อาร์เซนอลแข็งแกร่ง เล่นเร็วดุดันมากๆนะครับ เกมริมเส้นน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับ set piece ก็ขายได้เหมือนเดิมแหละนะ น่าจะชนะมากกว่า สอง ลูกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ครึ่งหลังมาร์ตินเออเดการ์ดเนี่ยยิงติดเซฟประตู บูคาโยซาก้าโขกชนเสาไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาร์เซนอล สิบเอ็ด ตัวจริงใช้ชุดที่ดีที่สุดเลยนะครับ เมื่อคืนนี้มีเดคลันไรซ์ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็ลงนะครับคายฮาแวร์ตซ์ก็ลงนะ กองหลังตัวใหม่ริคาโดกาลาฟิโอรีลงแทนโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนาที หกสิบสี่ ลงมาเล่นแบ็กซ้ายนะครับ ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับกาลาฟิโอรี ปืนใหญ่พร้อมแล้วสำหรับการล่าแชมป์เป็นปีที่ สาม ติดต่อกันนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วน Manchestercity กับแมนยูอุ่นเครื่องกันในเกม Community Shield เมื่อวันเสาร์ท่านผู้ชมหลายท่านคงได้ดูไปแล้วนะครับ ซิตี้ยิงลูกโทษชนะนะแต่สภาพทีมตอนนี้เรือใบสีฟ้าก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ต้องเล่นแบบช้าๆ ชัวร์ๆนะครับครองบอลให้มันแน่นอนไปก่อน เร่งเกมเร็วยังไม่ค่อยได้นะหลายคนยังไม่ค่อยฟิตนะครับ แต่ว่าตัวใหม่ ตัวใหม่ ซาวินโยปีกบราซิลนี่คือเฮ้ย ร้ายกาจพอตัวเลยนะครับ เปลี่ยนลงมาเล่นเนี่ยโอเคจี๊ดจ๊าดน่าดูนะครับ น่าจะมีบทบาทสำคัญในฤดูกาลนี้สำหรับ Manchestercity นะครับ ซาวินโย จำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ ขณะที่ปีศาจแดง ManchesterUnited จุดที่น่าห่วงคือกองหน้า กองหน้านะครับ ยังไม่เฉียบขาดมาคัสแรชฟอร์ดออกทะเลเหมือนเดิมเลยนะครับ ยิงพลาดหลายครั้งใน pre-season เนี่ยนะครับเห็นแรชฟอร์ดเล่นมาเนี่ย โอกาสยิงมีเยอะมากเลยนะ แต่ไม่เข้าครับยิงไงมันก็ไม่เข้านะ pre-season ปีนี้แรชฟอร์ดยิงได้ลูกเดียวนะครับเป็นจุดโทษในเกมที่อุ่นกับเรอัลเบติสนะครับ ฟอร์มรวมๆใน open play แรชฟอร์ดโอเคเลี้ยงทำเกมวูบวาบนะครับแต่ถึงจังหวะจบเนี่ย ยิงทิ้งยิงขว้างนะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่นะ แมนยูคงจะต้องหวังพึ่งโจชัวเซิร์กเซ่กองหน้าคนใหม่ แต่ก็แปลกใจนะครับท่านผู้ชมครับ เซิร์กเซ่ในช่วง pre-season ไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่ได้เล่นเกม pre-season แม้แต่นัดเดียวนะครับไอ้คอมมูนิตี้ชิลด์กับซิตี้ตอนแรกคาดว่าเซิร์กเซ่อาจจะได้ลงประเดิมสนามนัดแรกแต่ไม่ได้ลงนะครับ มีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้เล่นนะ เอ่อเพราะว่าส่วนหนึ่งคือความฟิตยังไม่ดีนะครับเพิ่งมาซ้อมได้ไม่กี่วัน นะครับเอริคเทนฮากก็ก็เลยแบบโอเคยังไม่เร่งหรอกนะครับ ให้เวลามันไปนะครับต้องใช้เวลาหน่อยเพราะร่างกายยังไม่พร้อมเดี๋ยวส่งลงไปเล่นแล้วจะเจ็บซะเปล่าๆนะครับ เอ่อเพียงแต่ว่า เวลาเนี่ยมันไม่คอยท่านะจ๊ะ วันศุกร์นี้แมนยูจะเล่นนัดเปิดฤดูกาลเป็นคู่แรกเลยนะครับคืนวันศุกร์เนี่ยนะครับ จะเจอกับฟูแล่ม นะในบ้านตัวเองนะครับ ตัวหน้าเป้าคงจะต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับโอเค ส่วนเชลซีครับ เชลซีนัดเปิดฤดูกาลนี้ต้องเจอกับแชมป์เก่าแมนซิตี้นะ อาทิตย์ที่สิบแปดนะครับโอ้โหเปิดมางานช้างเลยนะ เชลซียังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับแต่อย่างน้อยที่สุด เชลซีอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายเมื่อคืนนี้เสมออินเตอร์มิลานได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ มาคุสตูรามยิงให้อินเตอร์นำก่อนนะครับแต่เลสลี่โอกูชุกวูตีเสมอเชลซีในนาทีสุดท้ายนะครับ เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะ ช่วงพักครึ่งเมื่อคืนนี้เชลซีเปิดตัว ปีกคนใหม่ครับเปโดรเนโตย้ายมาจากวูฟห้าสิบสี่ล้านปอนด์นะ เชลซีเกมรุกเท่าที่เห็นนี่ถือว่าโอเคนะครับ โอเคอยู่เล่นเร็วนะครับ เล่นสนุกอยู่นะครับเวลาเล่นเกมบุกเนี่ยแต่ว่าเกมรับรั่ว โดนสวนมาแต่ละทีเนี่ยมีช่องว่างให้คู่ต่อสู้นะครับก็เสียวตลอดอ่ะคุณซือเอนโซมาเรสกาคงต้องพยายามปรับกันต่อไปนะครับ คือตัวมันเยอะไงตัวเยอะก็เหมือนจับปูใส่กระด้งนะครับสำหรับเชลซี ยัง ไม่รู้ว่าทีมชุดที่ดีที่สุดเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะ ย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฤดูกาล นัดแรกคืนวันศุกร์ที่สิบหก แมนยูเจอฟูแล่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ นอกนั้นก็เตะเสาร์อาทิตย์จันทร์นะ สภาพทีมตอนนี้อาร์เซนอลดูพร้อมที่สุด นะครับอาร์เซนอลดูพร้อมที่สุดเนี่ยดูความฟงความฟิตนะครับ จังหวะการเล่น speed บอลอะไรพวกเนี้ย พร้อมแล้ว ที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับปืนใหญ่น่าจะออกตัวได้ดีนะครับในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาร์เซนอลน่าจะน่าจะแบบ เปิดปุ๊บติดปั๊บอ่ะ นะน่าจะออกตัวดีมากๆเลยนะครับเพราะสภาพก็ดีที่สุดนะส่วนลิเวอร์พูลนัดแรก ถ้าบุกชนะทีมม้าขาวอิปสวิชได้เนี่ยมันก็จะสร้างความมั่นใจกับอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ลูกทีมนะครับท่านผู้ชมครับ นัดแรกสำคัญมากๆเลย โอเคเราดูกันนะครับอีกไม่กี่วันแล้วนะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ